ขวัญใจด่านตรวจเว้ย อย่าพูดเรื่องนี้นะตกใจอะจริงนะวันนั้นอะขนาดว่าไม่ได้กินอะไรมาตำรวจยังได้กลิ่นอะเอาสิจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม <laughs> มันกินยังไงมันกินยังไง เอาอีกแล้วไม่มีคนดูอีกแล้ว โอเคขึ้นแล้วนึกว่าจะเหมือนไลฟ์คราวที่แล้ว <laughs> เป็นไงบ้าง <laughs> สบายดี แล้วคือเมื่อวานอะนั่ง <laughs> อยู่กับโมบายที่คอนเสิร์ตพี่แก้วใช่ไหมแล้วโมบายก็แบบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแตะหน้าจอแล้วโมบายก็ให้ดูพี่ของหนูมันแตะหน้าจอแล้วมันไม่ขึ้นนะคือปกติมันจะแตะหน้าจอแล้วมันก็จะขึ้นให้เราปลดล็อกหรือว่าแบบอ่ะสแกนหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มันน้องแตะหน้าจอแล้วมันไม่ขึ้นต้องกดเป็นปุ่มข้างๆอะไรแล้วสักพักกดไปอ่ะขึ้นหนูก็แบบเฮ้ยต้องซื้อใหม่หรือเปล่าแล้วก็เอาของตัวเองอะกดขึ้นมาดูใช่ปะทุกคน ตรงแถบฝั่งเนี้ยมันขึ้นเป็นเงาสีดำอะ เนี่ยแถบซ้ายตรงเนี้ย เนี่ยช่วงแบบขอบตรงเนี้ยมันขึ้นเป็นเงาสีดำแบบพูดยังไม่ทันขาดคำกับเครื่องโมบายใช่ปะ แล้วหนูก็เอาเว้ยต้องซื้อใหม่หรือเปล่าก็จะเอาโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาดูเวลา แล้วหนูก็เฮ้ยของพี่เป็นอะไร โทรศัพท์เป็นอะไรก็เลยแบบว่า อ่ะกดเปิดแล้วปิดใหม่อ่ะยังไม่หาย ก็เลยกดปลดล็อกปิดใหม่ปลดล็อกปิดใหม่อ๋อถึงได้หาย <laughs> หน้าตาแบบครูปกครองจ้องละวันนี้จะหักคะแนนอะไรอุ้ย ไม่นะไม่เคยนะไม่แต่คือพวกหนูอะหนูว่าเพราะว่าพวกหนูชอบเล่นมุกกันนึกออกปะแล้วคือแบบอ่ะเวลาคนที่มันเล่นเอาจริงคนที่มันเล่นมุกอะไรแบบที่มันจะดูโอ๊ยแก่นแก้วอุ้ยใช้คำว่าแก่นแก้วที่มันจะดูแบบที่มันจะดูแก่นใช้คำว่าแก่นแก้วแล้วกันที่มันจะดูแบบอย่างนั้นน่ะเอาจริงๆเนี่ยเก่งแต่ปากจริงๆนะคือแบบเวลาเล่นมุก นี่ดูแบบโว้ยดูแบบโอ้แจ๋วเลยแจ๋วแบบไม่เอาเข้าจริงแล้วก็ <laughs> ขวัญใจด่านตรวจเว้ย อย่าพูดเรื่องนี้นะตกใจอะจริงนะวันนั้นอะขนาดว่าไม่ได้กินอะไรมาตำรวจยังได้กลิ่นอะเอาสิแล้วคุณพี่ได้กลิ่นอะไรแบบ <laughs> มีแต่ใบเตยเนี่ยกลับจากมัสซูริเนี่ยไปทำงานเนี่ยตั้งแต่เช้าเย็นๆและกลับหอกำลังจะไปนอนเนี่ยคุณพี่บอกแล้วคุณพี่บอกคุณพี่ได้กลิ่นเพื่อนดื่มมาหรือเปล่าแล้วเพื่อนดื่มมาหรือเปล่านะได้กลิ่นเนี่ยเอา พี่อย่ามายัดข้อหาให้ดิฉันนะดิฉันมีกล้องนะคะเนี่ย <laughs> ดิฉันมีแฟนคลับมีรักแฟนเพลงที่ไปต่อแถว ซื้อน้ำเป็นพยานทรงเลิกลากใช่ <laughs> คนทรงเลิกลากมันเหนื่อยใช่ เหนื่อยจริงคือแบบเนี่ยเราก็เฉยๆของเราเนี่ยหัวสมองไม่ได้คิดอะไรเลยนะคนที่เห็นภาพเรามาเนี่ยเลิกลากเขินเขินเธอทำผิดใช่ไหมเธอทำผิดใช่ไหม <laughs> หรือแบบอยู่เฉยๆง่วงใช่ไหมง่วงแบบเอ้าไปหาหมอไปยกตาก็เธอตาแข็งอ้าวก็มันทรงนี้ แล้วหนูต้องโทรไปหาแม่แล้วนะโทรไปหาพ่อแล้วนะเนี่ยตอนนี้อะทรงเลิ่กลั่กเลยเนี่ยยังไม่ได้เลิ่กลั่กอะไรเนี่ยคุณพี่ <laughs> ทุกคนยังไม่เคยเห็นหนูง่วง 100% เอาจริงๆเนี่ยที่ทุกคนแบบไม่มาเจอกันงานจับมือน้ำหนึ่งไหวไหมตาล้าอันนั้นล้าจริงแต่ว่าแบบไม่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะ อาจจะง่วงจริงเพราะมันตื่นเช้าใช่ไหมเวลาไปงานจับมืออะไรเงี้ยแล้วคนจะโอ๊ยไหวไหมพักหน่อยไหมแบบตาลาแล้วอันนั้นล้าจริงแต่ว่ามันคงง่วงจริงล้าจริงแต่มันไม่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะล่าสุดวันที่ไปนั่งเป็นเพื่อนพี่แก้วพวกเราไปนั่งเป็นเพื่อนพี่แก้วตอนเซ็นโปสเตอร์คอนเสิร์ตใช่ไหม อันนั้นอะง่วง 100% คือแบบก็นั่งไว้สักพักใช่ไหมก็ตอนแรกก็ง่วงนิดนึงสักพักอ่ะเริ่มง่วง 100% ก็เลยหาอะไรคุยกันสุดท้ายไป <laughs> ยืนเต้น จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม <laughs> มันกินยังไงมันกินยังไงเนี่ยแล้วก็ยืนเต้นแล้วก็ยืนโยโย ใช่แล้วตาจะลอยกว่านี้เยอะตาจะไม่ใช่แบบนี้เลยตาจะแบบ แล้วถ้าเราลองคนเดียวแล้วมันไม่มีเพื่อนเสริมมันก็จะจบแค่นั้นนึกออกปะแต่พอเราลองปุ๊บอ่ะปุ๊เป้ก็สวนลูกคู่ขึ้นมามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะแล้วนี่ก็สวนขึ้นมาอ่ะยาวไป ตอนแรกไม่มีท่าเต้นทุกคนแล้วแบบเหมือนค่ะไม่แน่ใจว่าพี่แก้วหรือโมบายที่ไม่เคยฟังเพลงนี้หนูก็เลยเปิดใน TikTok คนที่เป็น original คุณพี่ที่เขายืนทอดลูกชิ้นอะที่เขาเป็นเขาชื่ออะไรนะไม่รู้พี่ที่เขาเป็นเหมือนพ่อค้าแล้วที่มีแมวเต้นอยู่ข้างหลังทุกคนมันคือคลิปนั้น เป็นคลิปที่คุณพี่ผู้ชายท่านนี้ที่เป็นเจ้าของซิงเกิลนี้นะเขาร้อง อ่ะแล้วก็จะมีลูกคู่ที่เป็นเหมือนแบบอ่ะอยู่หลังกล้องใช่ไหมเป็นคอยรับคอยส่งกันแล้วก็จะมีแมวสีเทาแล้วลองแกะท่าลองเต้นดู ก็เต้นอยู่ที่บ้านละสิ ร้องกันทั้งวันเลยทีนี้ใช่แล้วพอแยกย้ายมาใช่ปะเราก็จะนอนแล้ววันนั้นเหมือน โมบายมานอนที่ห้องมันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแล้วก็ขึ้นมากันบนชั้น5แบบอ๋อจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาชั้น5ง่วงอะยังง่วงได้แล้วมั้งเออใช่ทุกคนอะง่วงหรือยังเนี่ย <laughs> โอเค ทุกคนน่าจะง่วงแล้วแหละใช่ไหมล่ะ เอาไว้ <clears throat> เจ็บคอแล้วตอนนี้เนี่ยไม่รู้เจ็บคอเป็นโคหรือพูดเยอะเลยตอนนี้ โอเคขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้มากนะคะขอบคุณมากๆที่มาเล่นกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบายรีบนอนกันได้แล้วใครยังไม่อาบน้ำก็ไปอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ วุ้ยกอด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  ไปละจะไปอาบน้ำและฝันดีค่ะ ว้าแบตจะหมด